พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นาน อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
ในช่วงที่พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาบังเกิดบนโลกนั้น จะตรงกับสมัยของพระเจ้าจักรพรรดิพระนามวสังขะ แห่งเกตุมดีนคร แต่ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวในยุคของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย เรามาฟังเรื่องราวของพระเจ้าสังขะบรมจักรพรรดิ แบบคร่าวๆกันก่อนดีไหม อ่า แต่ใจจริงครูไม่ใหญ่เขาอยากจะกล่าว เรื่องราวของพระเจ้าสังขะแบบละเอียด เพราะเรื่องราวของพระองค์เป็นอะไรที่น่าศึกษาเป็นอย่างมากเลยเนี่ย เพียงแต่ว่าในตำราได้กล่าวเรื่องราวของพระองค์เอาไว้สั้นๆดังนั้นเราก็คงว่าไปตามตำราก่อน ก็ต้องตามตำราก่อน ตามตำรับว่าทีหลัง ซึ่งเรื่องราวของพระองค์ก็มีอยู่ว่า ในคราวที่พระเจ้าสังขะ ทรงมีพระชนมายุเพียงแค่เจ็ดขวบ พระองค์ทรงเป็นพระราชกุมารเนี่ยยังไม่ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะตอนนั้น ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถเป็นอย่างมาก พระองค์สามารถเล่าเรียนศิลปศาสตร์ทุกแขนงจนจบทั้งหมดเลย
โอ้
มีปัญญาบารมี มีบุญปัญญาบารมีนะ นี่ บุญเกี่ยวเรื่องการศึกษาเพราะฉะนั้นครูผู้ใหญ่ถึง รับบุญนี้หกหมื่นทุนนี่ไง
สา
เอาบุญแบ่งให้ทุกๆคนนะจ๊ะ
สา
และเมื่อถึงคราวที่พระเจ้าสังขะจะทรงราชาภิเษก ครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดาของพระองค์ ก็ได้มี ดูพอดูนะจ๊ะ บุญเก่าของท่านให้ส่งผลนะ มีปราสาททองประดับด้วยรัตนชาติ ผุดขึ้นมาจากแม่น้ำคงคา
โอ้
เพื่อรองรับพิธีราชาภิเษกของพระองค์
โอ้ โอ้
ไม่ต้องสร้างเลย
โอ้
แค่สร้างบุญนั่นนะ
ครับ
บุญก็ไปบันดาลสิ่งนี้ขึ้นมา เมื่อปราสาททองผุดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเราเราคงช็อกไปแล้วเนี่ย แต่พระองค์ ไม่ เพราะว่าเป็นของคู่บุญ
ครับ
ก็ทรงจัดพระราชพิธีราชาภิเษกในปราสาททองหลังนี้ทันทีเลย
โอ
โอ้้นี่เนอะ อืม นอกจากจะใช้ปราสาททองหลังนี้เป็นสถานที่ จัดพระราชพิธีราชาภิเษกแล้วเนี่ย โอ้ปราสาททองขึ้นมานี่อลังการมากเนาะ บุญบันดาลเราได้ยินภูเขาทองผุด ต้นกระประพฤกษ์บ้างแพะทองคำอะไร ปราสาทแก้ว นี่ปราสาททองประดับรัตนชาติ ฟังจนชินเลยว่าเนี่ยล้วนเกิดขึ้นจากผลแห่งบุญทั้งสิ้น เราแค่ทำบุญด้วยใจที่ ปีติสุขถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละ เมื่อผลเมื่อบุญส่งผลก็จะเป็นยังไง พระเจ้าสังฆายังทรงใช้ปราสาททองหลังนี้เป็นที่บำเพ็ญจักรวรรดิ วัตระ และรักษาอุโบสถศีลอีกด้วย สำหรับการบำเพ็ญจักรวรรดิวัตร และการรักษาอุโบสถศีลนั้น ถือเป็นสิ่งสำคัญที่พระเจ้าจักรพรรดิทุกๆพระองค์ หรือผู้ที่กำลังจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิทุกๆพระองค์นี่ จะต้องทรงกระทำ และถ้าไม่ทำ ก็ไม่สามารถเข้าถึงความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้
อ๋อ
สมมติว่าหัวหน้าชั้นทำวันพรุ่งนี้นี่นะอามีสิทธิ์เออ นี่ คงชาติหน้าหลายหลายหลาย ชาตินี่นะก็คงจะมีสักชาติหนึ่งนะ เออเนี่ย พระท่านอยากรู้เรื่องจักรวรรดิวัตรนี่ไหมจ๊ะ
อยาก
อ่านี่นะ แต่พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย มีเฉพาะผู้ชาย จักรพรรดินีครองโลก ก็ไม่เคยได้ยินมีไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ในห้องนี้หมดสิทธิ์ มีเสียงได้แต่ว่าหมดสิทธิ์ เออนี่นะ นี่นี่หมดสิทธิ์ต้องไปกลับชาติมาเกิดใหม่นะ จักรวรรดิวัตรคือ ธรรมอันพระราชจริยานุวัตร คือข้อปฏิบัตินะ ภาษาบ้านๆนะจ๊ะ สำหรับพระมหาจักรพรรดิและพระราชาเอกในโลก ถ้าปฏิบัติตามนี้และมีบุญเก่าเพียงพอ ก็จะได้ มีสิบสองประการ เลขที่ออก จ้ะสิบสองประการดังต่อไปนี้คือ นี่นะจ๊ะ อันโต เอาว่าตามสิจ๊ะอันโต ชนะสมิง ไม่ใช่สมือนะสมิง สมิงนี่ไหมลูก
ใช่ครับสมิงครับ
อ่า ปลกายสมิง อ่าไม่ใช่สมือนะ เขาเขียนสระอือนะ อันโตชนะสมิง ปลกายสมิง อาจำได้ยังจ๊ะ อันโตชนะสมิง ปลกายส ปลกายสมิง อ่าอ่านในว่าสิจ๊ะ ถูกต้องจ้ะ เตรียมตัวเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเออ นี่นะ หมายความว่า สงเคราะห์คนในราชสำนักและข้าราชการฝ่ายทหาร นี่นะ ต้องต้องมีข้อวัดปฏิบัติตรงนี้นะ คนในราชสำนัก โดยทั่วถึงด้วยนะ โดยทั่วถึงไม่ใช่บางคน หรือเกือบทุกคนแต่ต้องทุกคน นี่จ้ะ สอง เดี๋ยวคืนนี้เราไปท่องนะ สอง ขัตติเยสุ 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 หมายความว่า สงเคราะห์กษัตริย์ทั้งหลาย ผู้อยู่ในพระบรมเดชานุภาพ หรือสงเคราะห์กษัตริย์เมืองขึ้นทั้งหลายนั่นเอง ประเทศราชต่างๆ ตามทันไหมจ๊ะ แปลว่าโออยู่ใน ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็มีพระบรมเดชานุภาพอยู่แล้ว มีประเทศราชขึ้นเยอะแยะ แต่ว่าไม่ได้ดูถูกว่าต่ำต้อย ไม่ดูหมิ่นดูแคลนแถมสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลอีกด้วย ตามทันไหม นี่นะเอาอีกไหม ต้องท่องให้ได้นะ อนุยันเตสุ อ่าข้อที่สามอนุยันเตสุ นี่อนุยันเตสุหมายความว่า นี่ยังไม่ได้ขยายความเลยนะเนี่ย เพราะกลัวไม่ได้ความมันดึกแล้วเนี่ย สงเคราะห์ พระราชวงศานุวงศ์และเหล่าข้าราชบริพารทั้งหลาย นี่นะ คือตั้งแต่ข้างในพระราชวังไล่เรื่อยออกมาเลย
อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง